เลยไอเปิดเปิดกระบาลได้ไหม
เดี๋ยวๆกำลังครับผมเปิดก่อนเนี่ยอยู่ในรถจริงครับ
อ๋อ
พี่รถพี่รถถังบอกว่ามึงค่าตัวกูฟรีมึงใช้กูจังบ้าง
รถสตาร์ทแล้ว
คนคนอื่นเขาจ้างเป็นแสนนะวันนี้กูใช้ฟรีเลยกูบอกเลย
เออ ไอออกคอนเทนต์นี่
อ่ะ คนมักหลาย
เมียน
เรียบร้อยพี่
เออ
นี่แต่รถติดอยู่แล้ว
สุดยอด
อบในการดำเนินการทั้งสิ้น 3 ด้าน
เอามึงจะเปิดสิ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านที่ 1 คือการพัฒนานวัตกรรมเชิงนโยบาย
ผมชอบฟังข่าวพี่
รถพี่จริงไหมครับ
รถพี่จริงเอ้ยรถใครล่ะ
จะเอาปะล่ะ
เออ
ก
เออ
เกษมพร้อมเปิดอยู่ครับ
เออ
ผมปิดได้อะ
คุณนุช
ไอ้เหี้ยไงล่ะ
อ่า
ประมาณนี้อะพี่
โหสวยสวย แจ๋วเลยอ่ะ
ไว้แบบไปขึ้นเขาผมชอบไปเที่ยวอย่างเงี้ยชิวๆครับ
ขึ้นเขา ขึ้นเราด้วยไหม
ก็มีเมียเลย
มีบ้าง ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เงียบเลย เมียนั่งอยู่เงียบเลย อ่ะ
นี่ก็เป็นประมาณนี้อะพี่
เออ สวยเลยครับวันนี้
ก็แรงมากก็ตัวตัวมันเขามันมันตัวตัวธรรมดาก็แรง แล้วก็สปอร์ตก็แรง
เออ
super sport ก็โคตร
อันนี้คือไฟฟ้าทั้งคัน
ครับผม
อันนี้คือสตาร์ทแล้ว
ใช่ครับสไตล์แล้ว
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเพราะรถไฟฟ้าพร้อมขับอืม
พร้อมขับครับพี่ ครับ
คันนี้ขายไหมครับ
คันนี้เหรอ เก็บไว้จองจำไหมเนี่ยพี่
ครับเอ่อผมซื้อสามล้าน
เอา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา
เอา
กุญแจนี่เอาไปดิ
อะ
เอาไปเลย
เอาไปเลย
เออเก็บไว้นี่แหละ ไว้ดูต่างหน้า
ไม่เป็นไร
โอ้โห สวยสวย
เก็บไปเยอะแล้ว
พี่ทักครับเปิดเปิดดากให้เบิ้งได้เลยป่ะครับ
กดปุ่มดำเลยพี่
อ่า เปิดดัก
โอ้รองเท้านี่ขายไหมครับ
ไอ้ยอันนี้ยิงกว่าพันกว่าลูกแล้วไม่ได้แล้ว
โอ้โห ยิงพันกับลูก
โอ้
อันนี้เสื้อบักจู
เออมีเสื้อด้วยไม่ต้องถามโอ้อยากได้รองเท้าไหมลูก อยากได้หยิบเลยลูก ที่ที่บ้านมีคนอย่างนี้ อันไหนหยิบได้หยิบ
บ้านกูไม่ใช่อย่างนี้เลย
เอาเหรอ
ถังแรงไหมแรงไหม
แต่แต่ตัว super sport เนี่ยเหมือนเหมือนลอยอะพี่ แต่มันอยู่พื้นมันมันอยู่พื้น
แล้วแล้วเวลาลอยนี่เสพเยอะไหม
ก็ประมาณห้าสิบขึ้นไป
ห้าสิบห้าสิบเมตรขึ้นไปอะไรอย่างงี้
โหหน่อยอะจินตนาการมั่วซั่วหมด
เหมือนขับอยู่ในอวกาศ
ถูกต้องครับ
ทีนี้มันต่อยมวยเขาจับตรวจโดบตลอดเวลาเลยทีนี้
โอ้โห ไอ้เหี้ยเจอตลอด โอ้โห สวยสวยสุดยอด
แต่แต่ผมคิดว่าถ้าความแรง อันนี้ก็มันมีลูกเล่นเยอะกว่า แต่ตัวนี้พอพอถ้าจู่ๆเราเหยียบเลยเนี่ยสะบัด
ทำไมสะบัด
เบรกสะบัด
มันสองล้อไง
นึกว่าไปคัดเสียเกียร์หลุดโอเคโอเคนึกว่าไปทางนู้น
อ๋อ เกียร์สะบัดคัดเสียเกียร์หลุด
มึงจะเอาจริงจังหรือเล่นเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาจริงเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
เออ ใช่ แต่คราวนี้มันเป็นรถในฝันจอห์นวิกเฉยๆใช่
อ่ารถจอห์นวิก
ใช่เหรอวะ
แต่นี่ก็แรง
ฮะ
ใช่ปะ
จอห์นวิกมันจะเก่านิดนึง
อ่
ใช่ก็โอ้โห
เป็น
า
แล้วกูไม่ทัน
เป็น DNA เป็น DNA
แต่มันก็เออดี
DNA DNA DNA
เอ็นเอของมัน
อันนั้นปีประมาณ 1969เขาเรียกว่าตัว
อ่า
fastback
เอา
เป็นไง
เยี่ยมเลยเป๊ะเลย
เป๊ะเลย กูท่องมาเมื่อเช้าไอ้สัส
นี่
อันก็ไม่รู้ว่ามึงรู้จริงป่ะก็ไม่รู้
ไอ้เฮียก็กูพูดจริงเนี่ยเอ
เออ
มึงก็ไม่รู้มันก็พูดจริงไหม
กูก็ไม่รู้
เพราะว่ามึงไม่รู้ไงกูก็พูดไปงั้นแหละนะ
พูดมาถูกหมด
เอ่อจอห์นบิ๊กก็ใช้มัสแตงเครื่อง V6 Big Block นะ
ขอ ขอดูคันนี้อีกคันได้ไหมครับเนี่ย
ได้ได้ได้
อะไรครับ
อยากดูคันนี้
อันนี้คันได้ไหม
ถ่าย
ไอ้แมวกุญแจที่เมียมา
ถ่าย FC ดูหน่อย
แล้วแล้วอันนี้เวลาปิดนี่มันอัตโนมัติไหม
จะอัตโนมือพี่ใช่ถ้ามึงไม่ใช้มือมันไม่ปิดหรอก
ไม่มันมันแบบบางทีมันจะมีปุ่มปุ่มปุ่มกดไง
มันมี แต่ผมชอบปิดที่กุญแจหรือไม่ก็ตรงนี้เนี่ยตรงนี้กดทีเดียวมันก็ลงนะออกไปเลย
อ๋อ อ๋อ
นี่นี่นี่
ส่วนยอด
แต่ถ้าไม่ใช้มือมันก็จบใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่
ทุกอย่างมันใช้มือสิ
มันจบที่มือหมด
จู่ๆมึงปิดประตูที่มันปิดได้ไหมล่ะ
ตัดได้ต่อยนักมวยสักทีดิเหี้ย
ไอ้ยอย่าจะเชื่อกูเหอะ
แต่เวเวลาดับเครื่องเนี่ยมันติดเครื่องอยู่เวลาดับ
ผมถามคำเดียว
ครับ
ต่อยกับเพื่อนผมป่ะ
เฮ้ยปล่อยให้เขา
เนี่ยต่อยกับเพื่อนผมป่ะ
ปล่อย
เฮ้ยกูกูก็ไปเข็มขัดไอ้เจ้าไอ้เจ้าไฟนะเขาไปดูอยู่เออ
เอาไปเอาไปเอ้ยเอ้ย
โอ้ยสุดยอดอยู่
มันก็มีอยู่
ไอ้ตัดเสียงพูดไม่ชัดเลยเหี้ย
แต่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 สภาพนี้ปล่อยแก่ตายแล้วปล่อยให้ตายธรรมชาติแล้ว
มึงปล่อยให้กูออกจากซอยบ้านมันก่อนดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูคันมาแตงต่อ
ได้ครับ
อ่ะอ่ะปิดคลิปก่อนอันนี้อ่ะ
นี่คือดับเครื่องนะพี่
นี่ดับเครื่องเหรอ?